ครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านมาที่บ้านท่าหินนะครับ บ้านท่าหินหมู่ 10 ตำบลบึงเนียม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งมี น้ำท่วมนะครับ ดูป้ายโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านบึงเนียมไข่นุ่นนะครับ ปันตะกลุ่มท่าหินนะครับ น้ำท่วมนะครับ ตรงประตูทางเข้าหมู่บ้านก็จะ กางเต็นท์นะครับ น้ำท่วมหมดเลยนะครับ ตรงนี้ โอ้ท่วมเยอะอยู่นะครับ ครับ พายเรือ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายเนี่ย
เราจะได้ไปไหน
ถ่ายนะครับ
ครับ
ท่วม มาโดนไปเลยแล้วครับ
โอ้เดินถามแม่แล้วด้วยครับคนอ่ะผู้
ให้คุณแม่
ในพื้นที่ครับ
3 วันแล้วค่ะ
ท่วมได้3 มื้อแล้วเนาะ3 วันแล้วเนาะ
ค่ะ
นะครับ เป็นไงปีนี้ท่วมหลายคือฮะ
ปีนี้หลาย
ปีนี้หลายปี
ค่ะ
นะครับ มีจากหลังคาแม่บ้านนี้
บ้านนี้สิคะ
ครับ
ห้า เกือบร้อยสิ ร้อยอยู่
อันนี้น้ำเอาไว้ถ่ายแจก
ค่ะน้ำอันธกสเอามาแจก
อ๋อมาแจกแล้วครับเนาะ
แจก บ้านใครที่ นั่นเพื่อนก็ออกมา
ครับ แสดงว่าทั้งในนี่ท่วมเบิดติมันป่ะแม่
ท่วมหมดค่ะ
อ๋อท่วมหมดเลยเนาะ
ค่ะ ข้างในยิ่งท่วมหลาย
ครับข้างในยิ่งท่วมเยอะนะครับเพราะมันต่ำเนาะตรงนี้มันสูงอยู่
มาบ้านบึงคุยโพปากเปื่อย
ครับ ถ่ายรูปรอหน่อย รอนะ
คนดัง
เดี๋ยวจะบอก นะครับ
เด้อ ลอยเด้อ ลอยเด้อ
เรียบร้อยเรียบร้อยเกิดไม่ยัง
นี่น่าจะเป็นรถ
เก้าอี้ไปแล้วค่ะ
ข้างในท่วมเยอะไหมลูก
เขาลงเมื่อไหร่
หัวว่า
เป็นรถของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานขอนแก่นนะครับ
ไปเลยนะ ไปเลยนะคะ
ตามเขาเจ้าไปได้ป่ะครับ
อันนี้ก็ยังลุยไม่ได้นะมันต้องมีนั่นน่ะไอ้ก่อนยกสูงอ่ะ น้ำไหลลาย จากกรมการเกษตรเขาก็จะได้รู้อันนี้ครุศาสตร์
ครับ
เขาจะได้รู้ว่าถ้าสมมุติว่าน้ำท่วมข้าวท่วมไอ้อะไรของเขาเนี่ยเขาจะ แก้ไขยังไงเขาถึงสถานการณ์จริง ส่วนอุตสาหการก็งานอุตสาหกรรมน้ำท่วม
พาเด็กมาช่วย
ก็เลยพาเด็กมาช่วย อันนี้คุณครูเนี่ย
เป็นนักศึกษาที่ไหนเนี่ย
นั่นมึงคนหนึ่งครับ
ราชมงคลเนาะแม่นบ่ปีได้แล้วลูก
ปีสอง
ปีสองแล้วอ๋อนะครับ คุณพี่เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์ครับ <laughs> อยู่ สอนอยู่ช่างกลเกษตรครับ
อ๋อช่างกลเกษตรเนาะราชมงคลเนาะ
ครับ
นะครับ เป็นไงครับอาจารย์
ครับพานักศึกษามาช่วยดูแล
ครับมาดูแลน้ำท่วมเนาะ
น้ำท่วม ครับผม
ครับ
จิตอาสาครับ
อ๋อจิตอาสา
ครับผม
ครับ สุดยอดมากเลยครับ ขอเป็นกำลังใจก็แล้วกันนะครับ
ครับผมครับมีอะไรก็มาช่วยเหลือได้นะครับ
ครับผม เป็นไงสนุกไหมลูก <laughs> เด็กๆก็เล่นน้ำสนุกนะครับ คนโตพ่อแม่ก็ ลำบาก นะครับ ถนน บ้านหนองหินนะครับ ปีนี้ ท่วม เยอะกว่าทุกปีนะครับปีนี้ท่วมเยอะ ผมกำลังขับรถไปนะครับ ขับช้าๆหน่อยเดี๋ยวชาวบ้านจะ เดือดร้อน ตรงนี้มันเป็นเนินๆก็เลยไม่ท่วมนะครับ แต่ตรงโน้นท่วม ตรงนี้เป็น ถนนด้านทิศตะวันออกของ บ้านก็ท่วมเช่นกันนะครับเพราะมัน เป็นอ่างตรงนี้เป็นอ่างอีกด้านหนึ่งนะครับ ท่วมเยอะเลยนะครับบ้านหนองหินเพราะมันเป็นบ้านที่ติดกับ ลำน้ำพองนะครับ ท่วมทุกปีก็ว่าได้นะครับตรงนี้ยกเว้นปีไหนแล้งที่สุดก็จะไม่ท่วม แต่ปีที่แล้วกับปีนี้ท่วมนะครับปีนี้ท่วม มากกว่าปีที่แล้วนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ใจนำเดี๋ยวเพื่อยิน สำหรับ
เป็นไงลูก คณะอะไรเนี่ยคณะอะไร
ครุศาสตร์ครับ
ครุศาสตร์
ครับ
ปีไหนแล้วลูก
ปีสี่ครับ
ปีสี่เนาะ อ้าว
พี่อาร์ตพี่ไหมพี่อย่าลืมถ่ายคนนั้นนะแอบรับนะ ไม่ได้กินหรอกพี่หมายถึงว่ามานั่งด้วยกัน
โอเคเลยขอบใจมาก
สวัสดีครับ
ครับ